สวัสดีครับ
เป็นไงบ้าง
รอยัน3 ทุ่มมันไม่มาวันเนี้ย
ขอสเปรย์หน่อยดิใครมีสเปรย์บ้าง994 6 946ไอชิโร่มีคนมาต่อราคาปะ
คุ้มเลยเนี่ย
มีให้36.5ครับ
36.5ขอมัน38ได้ปะบอกมาเลย38เอาเลย
38เหรอครับ
เออ38เอาเลย ลุงยังจ่ายเงินเดือนไอ้ไทยจะถามไอ้ไทยไทยอยู่ไหนวะ กูยังจ่ายเงินเดือนให้มึงอยู่ปะ
ล่าสุดจ่ายอยู่ครับ
ดาวินเปิด
จะถามมันแล้วกัน เผื่อลืม มึงทำการเยี่ยอะไรบ้างเนี่ยไอ้เยี่ยไทยสัตว์ เดี๋ยวถามนะ มึงไม่ได้ทำงานกี่เดือนละ
ก็ ที่ผ่านมาก็ล่าสุดเดือนที่แล้วยังไม่ เดือนอะไรครับ
ไม่รู้ จะรู้มึงไม่ได้เหี้ย กูจะรู้มึงไหมเนี่ย
ไม่ได้ทำเลยครับ ทำถึง เมษา
ไอออนกูจะบอกมึงว่าถ้ามึงเล่นเกมกับพวกลุงหรือว่าพี่ตีอะไรเงี้ยมึงบอกพี่ได้นะมึงไม่จำเป็นต้องมาตรงเวลา
เมื่อวานนี้มันไม่ได้เล่นเมื่อวานนี้มันไม่ได้มันไม่ค่อยได้เล่นกับพวกกูแล้ว โอเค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 เมื่อวานนี้กี่เหลือกูไอ้ตี
ไอ้เหี้ยเนี่ยไม่เล่นไม่พอมา
ไม่เคยมาไม่เคยมาจุกไม่เคยอยู่จุกไม่เคยอยู่
ไม่เคย
ไม่เคยอยู่
ทั้งที่เอสอยู่กันสองคน
ใช่ไอ้กูบอกเลยว่าไอออนน่ะดีกว่าไอ้จุก 100% เว้ยไอออนมันยังมีมาบ้างไม่มาบ้างแต่มันก็มาอยู่ตลอดใช่
เล่นตลอด มีอะไรจะพูดไหม
คุณลุงสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ทีเอสเมื่อวานอยู่กันสองคน เล่นยัน6 โมงเช้าอ่ะ
มันเอาปะชิโร่
ยังไม่ตอบครับลุง
แม่ไม่อยู่อ่ะ
น่าจะครับ
คนขาดกี่คนอ่ะวันเนี้ยน่าจะครบปะ
มีแค่ไนท์ไม่อยู่ครับเพราะไนท์ติดเรียนครับวันนี้
ชีเข้ามาอย่างนะชีเมื่อกี้บอกติดคิว ชี
สวัสดีครับลุง
เออ
ก็พี่ตูนไม่อยู่ครับ
อ่ะฮะ
ในรายชื่อนะ
มีของอะไรตัว ไอ้แจ็คดูนี่แจ็ค
เล่นวอลเลนเลยควาย
แจ็คอยู่ไหนวะเนี่ยดูนี่ดูนี่
อุ้ย บวกอะไรครับอ๋ออีชิโร่บอกผมแล้วบวก5
บวก6ไม่ติดว่ะ30-40 ทีอ่ะ
เอา
อย่างเฮียเลยสัตว์
อ๋อเมื่อวานที่ผมไอ้นี่กับน้องไปผมเคลียร์แล้วว่าผมใจร้อนเอง
จะรออะไรวะไม่เป็นไรไม่มีใครผิดไม่มีใครผิดไม่มีใครผิด แต่ไอ้พวกที่บอกมา6 โมงอ่ะมึงไม่มายังไงมึงก็ต้องควรบอกไว้ไม่ใช่เงียบ มันควรพูดอ่ะมันควรพูด
เออหลังจากนี้ใครเล่นเกมกับพวกพี่ตีหรือลุงมึงแจ้งได้เลยนะมึงบอกฝากเพื่อนมาบอกก็ได้นะกูไม่เอามึงตรงเวลานะ
มึงควรพูดอ่ะใครไม่มาเออผมอาจจะมีทุ่มนึงอะไรประมาณนี้มันจะได้ปรับเวลาได้เว้ย ไม่มีใครว่าอะไรหรอก
ไปพวกเวลามึงมาเว้ยไม่ใช่เลยหรอกที่กูต้องการคือกูถาม6 โมงพวกมึงบอกพร้อมไงตอนนั้นอะ แค่นั้นเลยเหตุผลแค่นี้เอง กูเลยคิดว่า6 โมงแม่งได้ไงแต่มันไม่ได้ไม่เป็นไรก็ปรับมันใหม่
ไม่ใช่เสียงเฮียอะไรเด้ง
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะขอแทรกแป๊บนึงเมื่อกี้ตรงมันตรงกระดาษกลางเยอะมากเลยไอ้อู่กลางเมืองอ่ะ
เฮ้ยซื้อฮาคิยังซื้อฮาคิเราใช้ได้อีกทีตอนไหนวะ
ซื้อแล้วซื้อแล้วลุง
ใช้ได้เที่ยงคืนเหรอ
เราเมื่อวานเราไปแรกเที่ยงคืน
สกอร์ไปไกลสกอร์ไปไกล
ตอนนี้มันอัปเดตมามั้งครับ
12-6มั้งครับลุง
โอเค กูบอกเลยถ้ามึงอยู่กันครบเมื่อวานนี้ไลเกอร์นี่โดนตบล่วงแล้วนะไอ้เหี้ยถ้าอยู่กันครบอ่ะไอ้เหี้ยดัมเบิลเฮดนี่เก่งกว่าไลเกอร์เยอะนะกูบอกเลย
รออะไรครับ ผมก็คิดอย่างนั้นแหละแต่แม่งภาพคนละภาพเลยเมื่อวาน
นี้อย่างเหี้ยเลยเหี้ยไลเกอร์อ่ะโคตรเหี้ยเลย
TC ก็ช่วยมันเต็มที่แล้วผมก็
เออไม่ตอนแรกมันบอกว่าเล่นได้เว้ยพอหลังๆปุ๊บบอกว่าเล่นไม่ได้เหี้ยคือเหี้ยอะไรไม่รู้ไอ้สัตว์
ไม่ควรจัดเลยนะมันไม่ควรที่จะกลับกอกกลับไปกลับมาแล้วความน่าเชื่อถือมันจะหายไปไหน
กูเลยได้มา10 ล้านเดี๋ยวซื้อเรื่องแม่งใหม่ไลเกอร์มึงหาซื้อเรื่องมันดิให้แจ็ค
รถใคร
มีอยู่แล้วมีอยู่แล้วเดี๋ยวผมคือจักรพรรดิห้ามปฏิเสธแล้วลุงเดี๋ยวเราไปท้า50 ใบได้เลย
ใช่หรอ
ใช่ครับจักรพรรดิมันห้ามปฏิเสธตามกฎของกฎเก่าเลยครับ
เอาอยู่ดีเราแบบไม่ต้องมีเรื่องก็ ไปท้ามันสู้ได้เลยเหรอ
คือล่อแม่งได้เลยครับ ไม่ได้ชิงจักรพรรดิครับลุง เพราะจักรพรรดิไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธครับ
แล้วเราจะ
จักรพรรดิต้องพร้อมอยู่แล้ว
คือมันจักรพรรดิมันคือกิจกรรมอย่างเดียวเหรอวะมันไม่ใช่ story ในเมืองเหรอวะ
มันไม่กล้าชิงกันครับเอาจริง
อยากชิงอยู่นะมันควรมีชิงกันเว้ยเนาะแบบ
มีครับลุงมีแต่เราต้องเป็นเจ็ดเทพก่อน
ถ้าเราตบไดมอนด์เฮดเนี่ยเราจะกลายเป็นเจ็ดเทพไหม
เราไม่ได้ชิง
เทพก็มาจากกิจกรรมเหมือนกันครับ
ควรจริงๆ
ไม่ควรเจ็ดเทพมันไม่ให้ชิงวะ
เออมันควรแบบเนี้ยชิงกันได้เลยเดินไปเนี่ยเออถ้ามึงพร้อมอ่ะไม่ต้องมีเรื่องอ่ะมึงถือตำแหน่งไว้อยู่แล้วอ่ะควรได้ชิงกันอ่ะ
ผมมองว่าถ้าเราตบที่หนึ่งได้เราก็ควรเป็นที่หนึ่งถูกไหมถ้าเราตบที่สองได้
ไม่สี่จักรพรรดิมันไม่มีมันมีที่หนึ่งที่สองจักรพรรดิอ่ะ
ผมหมายถึงแบบนั้นไงคือเราตีใครได้เราก็ควรได้ตำแหน่งของคนนั้นมาอะไรเงี้ย
ก็ใช่ไง
พอเราโดนตีถ้าเราแพ้เราก็เสีย
ใช่ถูกต้องมันควรมีแบบนี้เว้ย
ชิงกันไปเรื่อยๆอ่ะ
ใค
รอยากได้ก็
จักรพรรดิกิจกรรมมันไม่ค่อย work อ่ะ
ถ้านัด fight ได้เลยนะเพราะว่าเขารอลุง
ได้มาเดี๋ยวไป
เอ็กน่าจะเหนื่อยครับย้ายบ้านบ่อย
พี่ตีจะ fight แล้วพี่ตีนัดมาเลยพี่นัดมาเลย
ได้ก็ได้ครอง
จุกกูขอ
ลุงมีอาการนะครับ
ยังไม่มีขอเลย
กูขอแล้วกูขอ
946
ก็เดี๋ยวที่ผมไปอันนึงก็ได้ครับ
ขอแล้วจบ
ขึ้นรถอย่าเบอร์อย่าเบอร์เร็ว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 
ไปคน
เร็ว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 
ไม่ได้ครับพี่
ไหนกันเนี่ย
เว้นกลับมารับอ้อนก่อน
รับพี่ออนก่อน
มึงออกจากซอยนะมึงรอในซอยนะมึงจอดตรงไหนก็ได้ตรงในซอย
ว่าจะเอาไปรีแมป
รอก่อนนะรอก่อนนะรอเพื่อนก่อนนะ
เจนแบงค์ละเลนนี้อยากได้จัดไอสัตว์
ปวดนะพี่แบบ
สักครั้งในชีวิตควรมี คันนี้นะคันนี้นะ
เท่าไหร่อ่ะ
น่าจะ500 กว่าล้านอ่ะไอ้เหี้ย
โอเคพี่ชาซื้อเลยพี่
ไปออกนอกซอยเลยออกนอกซอยไปเลยออกนอกซอยไปเลยไป
ขอหนึ่งนาทีไอบอลขอหนึ่งนาทียังไม่พอ
ได้งั้นจอดรอก่อนเดี๋ยวมึงไป
เฮ้ยมันมีที่ชาร์จไฟยังอ่ะ
ยังครับ
โอเค อะไรอ่ะ
ไปออกรอนอกซอย
ลุงไม่ชาร์จไฟหรอกูก็คิดว่าเอามันมีแล้วเหรอไอ้เหี้ยที่ชาร์จไฟ ไทยทำงานอะไรให้ลุงเหรอตอนนี้อยู่เฉยๆครับไม่ต้องทำเหี้ยอะไรเงินเดือน18,000 16,000 17,000นี่แหละตอนเนี้ย
เนิร์กไงเนิร์กไปนั่งกับบ๊อบซี่
เติมน้ำมันแป๊บ
ไม่ได้ทำเหี้ยอะไรครับ
38ถึงปะ
มีบอถึงครับ14ครับ
34ใครขาดวะ แจ้งอะไรไปไหม
มีไนท์กับ ไอพี่ตูนครับไนท์ลาครับ
โอเค
พี่ตุนมาหลังเที่ยงคืน
โอเค ก็คือขาด2ถูกไหมเรามี36ใช่ป่ะสล็อตอะหรือว่า38
8ครับ
2หายไปไหนอะ
มีแค่คิวนะเมื่อกี้
มีแค่ไหนกับพี่ตูนนะ
บางคนมาติดคิวที่
คันเทาในโรงรถสวยจัดไอ้เหี้ยมึงก็พูดถึงอยู่ได้
อ๋อชี
มึงถ่ายรูปมาไปจะได้จบๆมึงถ่ายเจอกูให้เตะเลยสัตว์
ถ้าทีซีอยู่ระวังบัฟด้วยนะพี่
มันไม่ได้อยู่แล้วไอ้เหี้ยบอกเอามา test ได้
ด้วยพี่ไฟใหญ่ทีซีมา
อะไรวะ อะไรคือบัฟวะ
แจ้งเรื่องนี้เลยคือเหมือนว่าวันลุงทำสัญญากับ WH ไว้ว่าถ้าเราบัฟแบบคำหยาบคายกับเขาคำละแสนถ้ามี TC ได้ยิน
โอ้ยเหี้ย
แบบด่าผู้ดี
อย่าให้
คืนนี้มึงน่าจะไม่ได้ยินเสียงกูนะ
ไม่ใช่หมายถึงถ้ามันไม่มี TC มันก็ด่าปกติแต่ว่าตอนอยู่ TC คุณบอลสัตว์นรกครับอะไรประมาณนี้มันก็จะปะ
อ๋อได้ครับได้งั้นได้
ด่าแบบผู้ดีอ่ะด่าผู้ดีอ่ะ
ได้ชอบเลยแบบนี้ชอบเลยมาเลย
ไปพวกเราปั๊มเมืองบน
ไปค่อยๆเคลื่อนค่อยๆเคลื่อนอย่าแตกฝูง เคลื่อน
อย่าชนนะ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 
เพราะว่าเมื่อวานมันให้เรายืนก่อนมันบอกว่ามันเสียเปรียบ
ขึ้นไปปั๊มเมืองบนใช่ไหมไปเจอกันตรงไอ้ปั๊มสลายก็ได้ไอ้ปั๊มข้างบนอีกปั๊มหนึ่งอ่ะ ไปก่อนเลย
ปั๊มบ้านเอแซฟเก่าอ่ะปั๊มบ้านเอแซฟเก่าอ่ะ
เธอเหมือนเดิมเธอคุมไฟนะเธอ
กูบอกว่าอย่าชนมึงก็ชนกันเนาะ
พี่จุกเหรอ
มึงจะเบียดกูทำเหี้ยเนี่ย
ดูดิ
ดูดิดูดิ
จุก
จุกไอ้จุกยา
จุกจุกแล้วนะเอาใหญ่แม่ขายมึง
เอ้ยไปปั๊มบ้านเอแซฟปั๊มบ้านเอแซฟปั๊มบ้านเอแซฟเก่านะปั๊มบ้านเอแซฟเก่านะ
ไปด้วยอ่ะ
ได้ครับพี่
ลองยิงดิว่าถึงไหนวะ
ตีแปดไม่มีวอลเนี่ย
ไกลอยู่
ใครวะกูไว้สัตว์
เดี๋ยวให้
พี่เบาเบาเลยนะพี่มีฮอนะ
นั่งกับพี่ก็ได้
ออกเราปะซ้ายอ่ะ
เฮ้ยอย่าไปชนประชาชนเขาดิ
เฮ้ยเลนซ้ายนะเลน
ไม่ชนเหี้ยอะไรมึงดูถนนดิสัตว์จะหลบยังไงไอ้เหี้ย
เลนซ้ายนะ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 
ไอ้เหี้ยจอดกลางถนนอย่างมึงไอ้สัตว์จะชนประชาชนยังไงไอ้เหี้ย
ก็ยังหลบได้เลย
ก็ต้องถนนไม่เรามาแรงมันจะหลบได้ไงเอาหนาพี่ดิ
ตายจะมาแล้วจะมาแล้ว จะมาแล้วโดนเยอะเลย
ข้างอาตี
เขาบอกว่าอย่าชน
เออโดน
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยจุกที่มันเป็นพี่น้องกับที่ทีซีกับพี่ตีมันอยู่ไปไหนวะเมื่อกี้มันหายไปไหนวะ
มันกิ้งก่าเปลี่ยนสีไอ้เหี้ย
ตั้งแต่อยู่กับเชอริฟอะไอ้เหี้ยแดกหรูอยู่สบายสัตว์
ลุงกินขนมจีนน้ำยาเฉยๆไม่ได้นะ ต้องกินต้องมีปูกันเชียงด้วย
โอ้โห
ใส่ปูแน่น
เอาก็พี่ชาลีผมสั่งมาเอาพี่ผมผิดอะไรอ่ะ
ใช้กระเป๋าบาล่อง
ๆเออ เออแล้วใช้กระเป๋าบาล่องอีก
จอดรอจอดรอแยกซ้ายขวานะไม่เอาตรงกลางนะโดนชนนะแยกซ้ายขวานะ โฮมโปรแยกซ้ายขวานะ ฟังหน่อยนะ ให้เขาขับรถกันนะเดี๋ยวได้ไปโดนชนแยกซ้ายขวานะ
ใครไม่มาใครยังมาไม่ถึงบอกด้วยนะไอ้เหี้ยใครเป็นคนสุดท้ายจะได้
อยู่หน้าคุกครับอยู่หน้าคุก
ว่าไง
ลุงโอ้โหขอไปเอาแม็กกระสุนแป๊บเดียว
มา
เดี๋ยว
วิ่ง210อ่ะถ้านั่ง2คนอ่ะ
อักว่ะเออพี่เคยอันนี้สังเกตอยู่
แม็กก็เล่นนั่งสองบักเหรอพี่
พี่เคยพาไอ้แช็กกี้อ่ะหนีแล้วหนีไม่รอดเว้ย
พี่ติไปเอากระสุนมีใครยังมาไม่ถึงไหมครับพี่
คืนไม่ใช่เหรอตีหนึ่ง
มารถกบไหมล่ะถ้างั้นอ่ะ มันพี่
ตองเองอ่ะ
ไอ้บอลไม่มีวอลเทกับผมได้ไง
ใช่แต่พี่บอลไม่มีวอลแต่ถ้าผมไปด้วยก็ไม่รอดอยู่ดีอ่ะ
เนิร์ก
เอ้ยเมื่อวานเราอ่ะหลังรีเราใช้ฮาคีใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะจำไม่ได้เลยอ่ะ
เราตีกับมันหลังเที่ยงคืน
เนี่ยไฟที่โฮมโปรอ่ะไฟกี่โมง
ประมาณเกือบตีหนึ่งมั้ง
คือหลังเที่ยงคืนถูกไหม
เออ
ติไม่ใช้ไม่ได้นะวันนี้
ตีหนึ่งอ่ะพี่ใช้ได้อีกตีหนึ่ง
ใช้ไม่ได้นี่
โอเคถ้างั้นใช้ไม่ได้โอเค
หลังเที่ยงคืนหลังเที่ยงคืนหลังเที่ยงคืน
โอเค
ต้องนั่งคืนศพละ
ไม่คือเมื่อวานเนี่ยกูงงมากเว้ยเมื่อวานเนี่ยกูถามคนอื่นแล้วใครกดฮาคิไอ้เหี้ย
มีคนขับรถเข้ามาลุงคนขับรถเป็นคนเปิด
อ๋อไอสัตว์โอเค กูก็งงอยู่ว่าใครกดแล้วรอบนั้นกูก็กดไปอีกทีหนึ่ง
ชาติหมาจริงๆนะมึงเนี่ยไอ้เหี้ย
รออะไรอันนี้เรารอมันใช่ไหมพี่
รอยตีรอยตีไอตีมายัง
ถูกไหม
เนี่ยมาแล้วมาแล้ว
ไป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 
ไปไปเอ้ยมือถนนมึงโล่งขนาดนี้มึงยังชนกันอีกไหมไอสัตว์
มันขับรถแข่งไอ้พวกเนี้ย
ไม่ได้เราไม่ได้เราไม่ได้เรา
เหมือนเดิมนะพี่ใครที่จะชุบไม่ต้องกินยากันนะพี่ ใกล้รถนะมันเล่นเหมือนเมื่อวานเลย
รีบอยู่ท้ายสุดอะตอนนี้
จานิกขับติ๊กแซกกันไหมครับจานิก
ขับแซกอะไร
จะเบียดเพื่อนทำไม
ไหนอันนี้ขับรถคันไหนอันนี้ขับรถอะไร
ออนไอนีออนสีขาวอะ ติ๊กแซกเนี่ยวนไปวนมา
ไอ้ขับนีออนวะไอ้เหี้ยบ้านนอกชิบหาย
เนี่ยไอ้คันขาว
จ้าจากคน
พร้อมจัดแล้วช่วงเนี้ย
อยู่ยุทธยาในเมืองด่าคนอื่นบ้านนอกไอ้สัตว์ได้
อย่าชนทำไมเนี่ย
เขาพูดว่าอะไรนะ
แจมเฉยมาตีแจมเฉย
บอกว่าคนขับนีออนคนบ้านนอกเลยเขาบอกอะ
เออไอ้เหี้ยตัวเองอยู่ยุทธยาในเมืองไอ้สัตว์
มันนอกมันผิดอะไร
เออไอ้สัตว์
มันเป็นอะไร
มันผิดอะไรอ่ะ
แล้ว
แหม ไก่เลย
เขามีเซ็นทรัลแล้ว
ใจเย็นๆจุกจุกไอ้เหี้ยน้ำยาปูกันเชียง
แต่มันเฮ็ดมาแล้วโอเค
ไหนมันอะ
ชนอย่าชนอย่าชน
ทำไมวะพี่ตี
ว่าไอ้สัตว์ประชาชนก็สวยนะ
มึงลงรถถูกไหม
ไหนอะ
ไหนอะ
อ้าว สรุปว่าคือยังไงให้ลงหรือไม่ลงครับลงรถอาตีสรุปว่าให้ลงหรือไม่ลง
เฮ้ย sheriff อยู่ไหนวะ ไอ sheriff อยู่ไหนอะ
คันเขียวมั้งลงคันเขียว
ขอโทษครับลุง
เฮ้ยไอ sheriff มึงมีกล่องพวกเตรียมอาวุธอะไรขายบ้างป้าไอสัตว์ขอซื้อหน่อยดิ
พี่ตีบอกว่าประมูลรถเก่า
เนี่ยเลี้ยวซ้าย
ใครไม่เคยเจอวะเนี่ยใครไม่เคยมาตามมา ไม่ได้เนี่ยร้านเนี้ย
เร็ว ไอ้โจมีบอลไหม
จอดตามลายจอดรถอะ
เล่นเยอะเล่นไม่ต้องเยอะนะปืนอ่ะเอาแค่คนที่แบบบวกเยอะๆเท่านั้นถึงจะเล่นนะ
คนเดียววะพี่ใช่ปะบนรถ
เฮ้ยไอเชอริฟเชอริฟมึงอยู่ปะ เหรอ
โอเคแป๊บนึง
เชอริฟ
รีบลงรถหรือเปล่าชาลิฟลงรถปะ
อยู่ไหนอะ
ชาลิฟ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 
อยู่กับบังเหรอพี่เมื่อวาน
คือพี่จะให้ยิงล้อรถให้หน่อย ระหว่างไฟอ่ะพี่ต้องการเพิ่มถ้าสมมติมีสองพี่ต้องการเพิ่มอีกคนนึงแต่ว่าไม่เป็นไรเอาสองคนก็ได้
จะให้เล่นป่ะจะให้เล่นปืนป่ะ เล่นได้นะ
เอาดิ
สรุปภาคีใช้ไม่ได้ถูกไหมครับ
ใช้ไม่ได้
แต่มีมาเชแดงนะ
ไม่ต้องมา
ไปดีกว่าไหม
ไปดีกว่าเหอะถ้าของแดงอ่ะ
เล่นไปที
เดี๋ยวกูเล่นเองเดี๋ยวกูเล่นเองปืนเดี๋ยวกูเล่นเอง
ไหนใครซับเยอะๆไหนดูดิใครซับเยอะๆไอ้นี่หน่อยดิ ใครซับเยอะๆลองพิมพ์มาหน่อยดิผมจะให้ดาบ
พอมันเซ็ตแล้วว่าพอมันถึงแล้วเราชาร์จเลยได้ปะขนาดนั้น
ตีแก๊งไหนตีนะ
เพิ่มดาบ
มีแค่แก๊งเราตีแก๊งเดียว
40 เดือนจัดไป
ตำรวจ16 คนพีคไทม์กูจะรั่ว
มาเลยให้ดาบ
เนี่ยหวานเลยแหละ หวานแล้วจัดเลยหวานแล้วจัดเลย
แคสไปอ่ะอ๋อ
ชาลิฟชาลิฟ
30 เดือน
เข้ามาแล้วเนี่ย
ให้เยอะหน่อยให้เยอะหน่อย เฮ้ยกูขอซื้อกล่องตีวุฒิหน่อยดิเชลิฟมีปะมีเยอะปะ
วุฒิเหรอครับ
อยากได้โอลิเทพอ่ะ
บวกปืนหรือว่าอะไรครับ
กูอยากบวกปืนเพิ่มว่ะ
กล่องพันสูงไง
ใครยังไม่มีอาการบ้างหรือจะเอาอีกเพิ่มอีกขวดไหม
ใครชุบไม่ต้องกินยากันนะ ใครชุบไม่กินยากันนะ
จะชุบเลย
เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้งั้นเก็บไว้เผื่อตอนใช้ฉุกเฉินถ้าไม่มีใครเอาอ่ะ
โอเค
พี่มันเตรียมตัวนานอย่างวะยี่มันเตรียมตัวนานจัดเลยนะพี่แต่เมื่อวานแล้วปะ
ขอเวลา
โอ้โหเหี้ยกูรอมึงตั้งแต่6 โมงมึงให้กูรอยัน
ผมให้คุณ40 เดือนครับให้คุณ40 เดือนขึ้น พอแล้วแค่นี้ละให้ไปสองคนละ
ไอ้บ๊อบมันขับเลยไปไหนอ่ะมันเห็นไหมน่ะ
เขาลองรถอยู่พี่ชาลิฟ ครับเมื่อกี้แคส
ที่ถึงเลยอ่ะจับเวลาเลย
เปิดระบบถุงศพ
พี่มันมาแล้วนะ
ไว้
มันมาแล้วนะ
เปิดถุงศพไปด้วยนะ
เฮ้ยถ้ามันมาเราเล่นไล่บัมชนไปเลยดีกว่าไหมไอ้เหี้ย
ให้มันลง
บัมว่ะผมว่าต้องบัมว่ะ
ใช่ต้องบัมต้องบัมต้องบัมต้องเล่นบัมเนี่ยรอมันมามันใกล้มายังอ่ะ รอมันรวมตัวกันก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะชนเลย
ก่อน
ว่าพี่ไปตกลงเหี้ยอะไรกับมันอ่ะผมไม่สนนะแก๊งมันอ่ะ
ไม่ตกกูไม่ได้ตกลงแต่มันบอกว่ามันขอได้ไหม
อะไรพี่ผมร้องแต่6 โมงอ่ะขออะไรวะ
อ้าวตัวพี่
ขออะไรอีกอะ
บอกมันดิมึงขับไปบอกมันดิมึงขับไปบอกมันอะ
มันทำไมมันทำไมมันทำไมหมายถึงอะไรวะ
ควรจะขออย่างเดียวเลยเฮียพอตัวเองเสียเปรียบไม่เข้ามาเล่นให้น้องกูมั่งไอสัตว์ทุเรศ
จริงครับจริงครับจริงครับ
มันมา
เฮีย
ไหนฝั่งไหนมันมาตรงไหน
ซ้ายมือป่ะพี่เหมือนเห็นรถสีขาวเนี่ย
แบงซ้ายมือเลยพี่ขับรถซ้ายมือ
เนี่ยเห็นรถผมไหมเนี่ยอยู่ข้างหน้าเราเนี่ยพี่
มันเยอะนะระวังนะ
ตรงสีเหลืองๆอ่ะที่ไก่อ่ะ
สีขาวอ่ะ
ไหนไม่อยู่ไหนไม่อยู่ไหนไม่อยู่ไหน
อยู่ซ้ายมือครับลุง
อยู่เยอะไหม
ข้าไก่ครับลงข้าไก่ไปดูให้แป๊บนึงครับ
เดี๋ยวกูดูเองดูเองดูเอง
นั่นน่ะตรงไปแล้วน่ะขาวมันด้วย
ไม่เห็นเลยไม่อยู่
มัน
เนี่ยมันมาดูลาดเราอะ
ป่วยจะขอจะเอาแต่ตัวเองได้เปรียบอย่างเดียวเลยเหี้ยขยะเหี้ยแก๊งชั้นต่ำหน้าก็เหี้ย
เอาไม่มึงอย่ามึงก็ไปเลือกที่มึงมาที่เดี๋ยวกูขับไปหาเอง
ตอนนี้แก๊งอะไรตีกันอยู่ปะ
มันบอกครับมันบอกว่าให้เราไปยืนรอเลยปั๊มเมืองบน
กับเซเว่นซินครับ
เอาเลยมันบอกอะเอาเลยมา
ปั๊มเมืองบนนะ
ปั๊มเมืองบนยืนรอเลย
ป่วยอะไรก็ไม่รู้ไอ้เหี้ยต้องเล่นตามแม่งอีกไอ้สัตว์
พี่เชื่อผมดิเดี๋ยวพอเรายืนรอมันก็ยัง
ไม่มีข้อกังขา
ป่วยเหอะไอ้เหี้ย
เอาแพ้ดิกู
ครับไหนมันก็แพ้อยู่ดีอ่ะ
เออ มายืนเลยมา
จัดเลยบายน้องชาย
นะเพื่อนเราอะแค่คนหนึ่งนะ
ไอแคสปะ
ลุงครับใครแคสครับ
แคสพี่
ไม่มีไม่รู้
แคสด้วย
ใครแคสใครแคส
คนเราไปแคสครับลุง
ใครนะ
ลุงอาเธอร์อาเธอร์ก็ได้มั้ง
จะเป็ดจะเล่นบนรถหรือจะเล่นบนหลังคา
เดี๋ยวผมเล่นบนรถดีกว่าครับ
งั้นถ้าเล่นบนรถก็โฟกัสพวกหลังไฟมันนะเอาไปเข้าข้างหลังมันอะง่ายกว่า
โอเคได้
พวกมันอยู่นะจะเจอพวกมันอยู่นะ
ผมปืนบนรถปะ
ไอเชลิฟมึงเอาแอตตันปะมึงจะซื้อแอตตันปะ
ยูเป็ดอยู่หน้าบังไปหลังเลย
ผมมีหลายคันเอาครับ
โอเคได้ครับ
ยูเป็ดครบเพื่อนเราชุบไอ้บังครบเพื่อนเราชุบแต่ยูเป็ดยิงพวกมันดีกว่า
โอเค
ยูเป็ดหน้านิ่งกว่า
บังตัวชุบนะบัง คม
อุ้ย10 ซับของครับโปของจริงจ้า ตอนนี้ซับเดือดเท่าไหร่วะ ดูกัน
มันจะเข้าข้างหลังหรือเปล่าวะ
มาแล้วมาแล้ว
บนเขาเหรอ
กูรออยู่
เล่นอ้อมด้วยอย่างเงี้ย
ดูไปก่อนนะ 2-3 พัน
พี่ดูออกดูออก มันล่อเปล่าวะ
พี่มันยิงแล้วมันยิงแล้วเข้ามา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 แล้ว
ไม่ต้องสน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 
มาเล่นเลยเล่นเลยชนเลยไล่ชนเลยไล่ชนเลยขึ้นรถขึ้นรถไล่ชนเลยไล่ชนเลยเหี้ยเสียเวลาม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 า
เร็วขึ้นรถเร็ว อยู่ในโซนเดียวกันไว้นะอยู่ในโซนเดียวกันไว้นะอยู่ในโซนเดียวกันไว้นะอย่าเล่นใกล้ปั๊มอย่าเล่นใกล้ปั๊ม
อย่าเข้าไปเยอะอย่าเข้าไปเยอะเราแยกกันเยอะแล้ว
มาตามเพื่อนดิบอกแล้วไอ้เหี้ย
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรเล่นไปเล่นไปชนไปเล่นไปเล่นวงมั่วไปเลยวงมั่วไปเลย
ต่อไปเล่นต่อไป
วงมั่วไปเลย
ต่อเล่นต่อไป
ต่อไปต่อไปต่อ
ชนรถขาวชนรถขาว
มาลงแล้วมาลงแล้วมาลงคนหนึ่งมาลงคนหนึ่ง
โซนเดียวกัน
ปั๊มระเบิดอีกปั๊มระเบิดอย่าไปเล่นใกล้ปั๊มฝั่งขวาถอยออกมาถอยออกมาถอยออกมา
จะลงโซนเดียวกันนะถ้าจะลงโซนเดียวกัน
มาลงโซนที่เดิมลงโซนที่เราเจอมาโซนด้านหลังมาโซนด้านหลังมาโซนด้านหลัง
ไปกลางปั๊มไปกลางปั๊ม
มาไหน
เฮ้ยมันตายเยอะมันตายกลางปั๊มเยอะเล่นได้เล่นได้มันตายเยอะกลางปั๊ม
มาตรงที่เราจอด
มาเล่นเลยเล่นเลยลงเล่นลงเล่น เล่นได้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 
มียากันครับลุง
กูมีเล่นเลยเล่นเลยเล่นเลยไม่ต้องสนใจเล่นเลยเล่นเลยเล่นเลยระวังปั๊มระวังปั๊มอย่าเข้าใกล้ปั๊มเยอะอย่าใกล้กับ เล่นได้เล่นได้เก็บทีละตัวไปมาเล่นน้อยมาลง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 น้อยถือปืนถือปืนถือปืนไล่ยิงมันถือปืนไอ้พวกบนรถอ่ะ
มากินทีละตัวกินทีละตัว
ไอ้เหี้ย
ล้มล้มล้มมาดิ
สวยสวยสวยดูสามให้ดูสามให้
แบลเลยแบลเลยแบลเลย
ล้ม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 
แบลมันเลย
กินยากันกินยากันกินยากัน
ไอ้ยิงรถเดสีขาวไอ้ยิงรถเด
ดันมาเลยดันมาเลยดันมาเลย
ตู้สีขาวตู้สีขาวตู้สีขาวเอาเด
ด้วย รีบหน่อยรีบหน่อยดาเมจรีบหน่อยรีบหน่อย
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูโดนสัตว์
ไว้เด้งไว้นะผีเด้งไว้
สวย กิโลเกียตัวเซพอดีกิโล สวยสวยกิโล
ชุบใครชุบใครชุบไปพิงแล้วนะชุบไปพิงแล้วชุบไปพิงแล้วเฮ้ย JK เอามีดไล่ปิดตัวชุบหน่อยมีดเอามีดไล่ปิดตัวชุบหน่อยเพื่อนตายเยอะตอนหนตอนหนฝั่งดินตอนหนฝั่งดินเพื่อนตายเยอะมาชุบหน่อย JK
เอาไว้พี่ยูพี่ยูพี่ยูเอลชามา
พี่เด้งไว้พี่พี พี่เด้งไว้ พี่พีอยู่เอ้ยเด้งหน่อยเนี่ยพี่มาบุกบ้านตายบ้าน
ปิดตัว
ปิดตัวชุบด้วยปิดตัวชุบด้วย หน่อยไม่นานแล้วพี่
ไอ้เหี้ยแม่งทุบกูซ้ำอีก
คิวแล้วคิวแล้วชุบเยอะ
เดี๋ยวชูเองชูเองชูเอง
รีบมันเยอะ
อุ้ยเฮียเอ้ยกูหันตรงนี้กูตายได้ไงเนี่ยไอ้สัตว์
ช่วยพี่อยู่ช่วยพี่อยู่
ทุกผู้ชายอยู่ทุกผู้ชายอยู่ หมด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 
ช่วยพี่อยู่ช่วยพี่อยู่นะ เฮ้ยปิดตัวชุบหน่อยดิปิดตัวชุบหน่อยดิ เนี่ยตรงแอตตันเห็นป่ะมีดมาลุมดิมีดมาลุมปิดตัวชุบมีดมามีดมาเล่นมีดมาเล่น มีดมาเล่นกูยืนให้กูยืนให้
เปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีด
มึงอย่าแย่งกันเล่นดิ
ห่อได้ห่อก่อนห่อได้ห่อก่อน
เกิดเกิดเกิด เกิดเกิดเกิดเอาดิเอาดิมึงเอาดิ มึงลมมีดมึงลงไปมีดมึงลงไป มีดมึงลงไป
รีบออกรีบออกห่อเสร็จแล้วรีบออกเลยใครมีห่อห่อเลยห่อแล้วออกเลยห่อแล้วออกเลย
มึงมาดิดิ
เฮียอีโมสอง
รีบออกรีบออกชุบเพื่อนด้วย
ห่อไปห่อไป
พี่ชุบลุงกระดำนะ
ผมชุบไปแล้วพี่ผมชุบไปแล้ว
โอเคโอเค
ห่อออกห่อออก
ก็ไปตีไม่ตายวะ
เร็วรีบออกรีบออกห่อแล้วออกไปเร็ว
รีบห่อรีบห่อ
ห่อหน่อยดิไปห่อไปห่อไปห่อไปแล้วอ่ะห่ออีกห่ออีก แล้วไปชุบเพื่อนห่ออีก
โอชา
ลุงช่วยกันดิลุง
ห่อไป
พี่ไม่มีห่อแล้วนะพี่ห่อให้ไปแล้ว
ห่อไปห่ออะไรห่อให้หมด
ชุบเพื่อนด้วยสวย
ห่อไปไป
ไปห่อให้หมดห่อให้หมดมึงชุบเพื่อนก่อน
ชุบเพื่อนชุบเพื่อนมาห่อ
ไปออกไปออกไปออกไป